เอาสบายดีเนาะพี่น้องพี่น้องเนาะวันนี้ข้ามาเก็บผลผลิตมาแตลงเนาะพี่น้องเนาะแตลงจากสวนข้าเนาะกำลังงานกำลังดีเนาะมาของง่ายพี่น้องเกาเปลี่ยนหมาเนาะกูกูถทาหอดเดือนเนาะเป็นหมาแหละทีมงานข้ามาเก็บเก็บแต่หมาตัวสีได้พี่น้องเลย Mặc mặt tang mặt tang tèm... mì chào đi ở đây vì mùa mưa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  mùa mùa mưa mùa mùa mưa mùa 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 ต้องเป็นอาสมดุณพ่อสม่สิเบิ่งเวทีเกียวพ่นเนาะงามพี่น้องเลยน้องตัดของนเนี่ยมาบ้าหมวดด้เบิ่งวเน่ยยิก่อนเลย่น้กัโซ่กัเบิ่งอะไรเนาะอันนี้กัโซ่วก็าเยะโดด่ะกัาเบิ่งนเนาะนัดเนาะมานา งานเยางัามเนาะุก็ซอยจูซอยจกกเลยนี่ีงานเทาก็ถ่ายเนาะแกเลี่ยนมือันอุษาโ้แก็บบักแตงจ้าเกกแตงเหรอแล้วค่ะมาเก็บวยด้วยนได้ผู้ชายโอ้ใสสกม่เขาววะวะยาสวมันติดนะหมดเ ผู้สาวนะเปิดตาเปิดตาไอ่ผู้สาวเลยโอ้เหดลยังงไมนสีดำแต่ว่าเปิดอะไรจริงได้เมื่อนม่กีบบักเขือเิมียงบังแปลงโอ้ยน้องเด้อพี่เพิ่นกินกอนเนาะระว่มัเ็นกิดโซ่้เบิ่งเนาะบ้าออกัดโซ่เบิ่กัดโะั่นหลังท่นงน้ซ่

เตงเตงเตงทำเตงทำาาดวะนี t eng, t eng, t eng âm, uh, ่ทำบุาดลงถั่วทำมุษาดลงถั่ได้นี่อาจะได้ไปเบิร์ไทเบิสาวเก็บเนาะพี่น้องเนาะเก็บบกดีอันนี้ก่อน้ต่มางามงพี่น้องนี่จะว้าเลยวงห้าใต้บนีไปเบิงเพิ่นเก็บเนาะน้ำบุรีอได้กเก็บบุรีอเนาะ พู่งะมาณ8 0 0น้องเลยเจ้เจ๊ได้ได้หรอจังเลยผมเป็นบ่ายยังเหมอมังผมเป็นบ่ายยังเหมือนพี่คเจบกเขือพี่น้องด้ยมันยังบกแตงเนาะโอ้ย หลองเพื่อนเขามาเที่มาชิบว่างานสาวเก็บเนาะพี่น้องเนาะ่มาเก็บมาใส่กระเ้ไจีนี่ยกทำมะวาจีเก็บเนาะนี่นะเน้องเลย

ใส่ีดมเปืือบเบิดเียไอ้ขั้น่าไหล่างอีกแล้วค่ะจะห่างก็สบายบ่ได้ละมักเต็นนี่มัสีิมส่ีดมต้องยาบหอนนี่นี่นี่ข้อไอ้ปุ้งเก็บเส่ีดีมแบ่เก็บนี้มีตะกุเปื่อยเขียมาเขียมาโอ้ยโดนีมุเก็ตซอยแต้บ่ออะไรวะเอนสดีอะไรมบาโโอ้เกค่อยิด mua hết nó nặng hỗ tà nó mẫn nặng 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 nặng

ให้ต้องการแโทษเนอโทษติดตเอีกก็ได้แตงอยุวจาแตงายุวัจาบอบอกว่าเนี่ยกป่าคนติดต่างเลยไ้กเนาะถกินความม่วนแต่เนาะเอาคลิปนี่ก็ว่าซ้ำหนีได้คิดคิดไม่ง่ายเนาะ